ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวพุทธ คือวันวิสาขบูชา ก็เป็นวันที่เราได้รำลึกนึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้ประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานในวันนี้ แล้วก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะได้นับศักราช หรือว่านับปีที่ มีการเกิดขึ้น หรือการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องนะเต็มบริบูรณ์ เพราะว่าที่เราใช้พุทธศักราชกันนั้น ก็เกิดขึ้นเนื่องจากมีพระผู้มีพระภาคเจ้า อุบัติเกิดขึ้นในโลกใบนี้ แล้วเราก็เริ่มนับพุทธศักราชเมื่อพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงดับขันธปรินิพพาน นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของพุทธศักราชที่เป็นปีที่พวกเราใช้นับกัน ในพระพุทธศาสนาแล้วก็ในประเทศไทยด้วย ทีนี้ในช่วงสถานการณ์ที่เรายังต้องเผชิญอยู่กับวิกฤตการณ์เรายังต้องมี ช่องว่างหรือว่าที่ว่างหรือว่าระยะห่างระหว่างกันมากขึ้น แม้แต่ในร้านอาหารที่เปิดทำการแล้ว แม้แต่ในสถานที่ต่างๆที่ให้บริการสินค้าต่างๆ เราก็จำเป็นจะต้องเว้นระยะห่าง หรือว่าเว้นที่ว่างให้แก่กันและกัน เพื่อที่จะได้ดูแลตนเองแล้วก็ดูแลผู้อื่นด้วย แล้วก็มีคำอีกคำหนึ่งที่วันนี้อยากจะได้ชวนญาติโยมได้ทำความเข้าใจ บางคนได้ยินคำนี้บ่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจ มันคืออะไรก็คือคำว่า new normal new normal แปลว่าปกติใหม่ หรือว่าการใช้ชีวิตรูปแบบของการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ ซึ่งจริงๆแล้ว บางคนก็บอกว่าฉันจะต้องทำอะไรใหม่ ฉันก็ทำอย่างนี้มาต้องนานแล้วนะอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจได้ว่าทำไมจะต้องมีอะไรใหม่ๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้วชีวิตของเราก็เผชิญอยู่กับความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว สำหรับคนที่มาศึกษาพระพุทธศาสนาก็คงมองคำว่า New Normal นี้แตกต่างไปจากเดิมนะหรือว่าอาจจะแตกต่างไปจากคนอื่น ในทางพระพุทธศาสนาคำว่า New Normal เนี่ยมีอยู่ตลอดเวลา วันนี้เป็นวันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสรู้สิ่งที่เรียกว่าสิ่งใหม่ และสิ่งใหม่นั้นก็คือสิ่งที่มีอยู่คงอยู่ แล้วก็เป็นอยู่และเป็นไปตามธรรมชาติ ที่เราเรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท นี่เป็นลักษณะของอาการของสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น และเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงดับไป นี่เป็นลักษณะของอาการของสิ่งทั้งหลาย เราจึงเรียกว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท แต่ในอีกชื่อหนึ่งที่พูดถึงลักษณะของสิ่งทั้งหลายที่เป็นไป และสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะเรียกว่าสามัญลักษณะที่พวกเราคุ้นเคยกันดีก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังคือความเปลี่ยนแปลงไม่คงอยู่คงที่ในสภาพเดิม ทุกขังคือความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้จึงต้องเปลี่ยนแปลง อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวใช่ตนคงทนถาวรมันมีความเปลี่ยนแปลงมีความเสื่อมไปมีความไม่คงที่ไม่คงทนเพราะฉะนั้นมันจึงไม่อาจเป็นตัวตนยั่งยืนถาวรได้ จริงๆแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือลักษณะของสิ่งทั้งหลายที่เป็นไป แล้วถ้าจะมองว่าในชีวิตของเราที่จะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกระทำการดำเนินชีวิตก็เป็นไปในลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง หรือก็เป็นไปตามอาการต่างๆของเหตุปัจจัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่ามันเกิดขึ้นประชุมกันขึ้นคืออิทัปปัจจยตานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงคำว่า new normal ชาวพุทธไทยนั่นแหละหรือว่าชาวพุทธทั่วโลก พึงจะเป็นผู้ที่มี new normal อยู่เสมอ ไม่ใช่เพราะว่าเรากำหนดขึ้นแต่เป็นเพราะว่าสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เหตุปัจจัยไม่เคยคงที่คงทนอยู่ในสภาพเดิมจึงมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทั้งในทางเสื่อมและในทางสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องของความเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นธรรมดาของธรรมชาติหรือที่เราเรียกว่ากฎของธรรมชาตินะ จะเรียกว่าอิทัปปัจจยตาจะเรียกว่าไตรลักษณ์หรือสามัญลักษณะหรือจะเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ตามก็คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจึงใหม่อยู่เสมอการกระทำของเราจึงใหม่อยู่เสมอ นั้นการที่พวกเรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาใช้ชีวิตให้ถูกต้องให้ชีวิตเราดำรงอยู่ได้รอดได้ไม่ตายจากไปนี่เป็นการดำรงชีวิตที่เรียกว่า New Normal คือการมีชีวิตที่ตรงตามเหตุตามปัจจัยอยู่เสมอเสมอ ชีวิตเราจึงใหม่อยู่เสมอชีวิตเราจึงสดชื่นเบิกบานอยู่เสมอ ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าการที่เราจะมีชีวิตใหม่อยู่เสมอนั้นมันใหม่ได้หลายแบบ ใหม่ในลักษณะที่เสื่อมทรามลงหรือใหม่ในลักษณะที่สร้างสรรค์ขึ้น เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกสรรหรือว่าเลือกที่จะประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจให้เป็น New Normal สำหรับชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเอง พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่พูดถึงเรื่องของการกระทำความภาคเพียรในการลงมือกระทำและความไม่หวั่นไหวและย่อท้อถอยต่อการสร้างสรรค์คุณงามความดีหรือสิ่งดีงามที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อตนเองและผู้อื่น เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนชาวพุทธทุกท่านสาธุชนทุกคนได้ร่วมกันที่จะสร้างชีวิตใหม่ด้วยการเข้าใจหลักอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทหรือหลักสามัญลักษณะที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นแวดล้อมเราและที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจัยที่เกิดขึ้นจากการลงมือกระทำของเรามีการกระทำทางกายการกระทำทางวาจาการกระทำทางใจที่ถูกต้องและเป็นไปสอดคล้องกับเหตุปัจจัยทั้งหลายเพื่อได้อย่างเพื่อได้มาซึ่งผลที่ถูกต้องดีงามตามที่ตนปรารถนา วันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ปีนี้พศนี้วันวิสาขบูชานี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีงามที่สร้างสรรค์เป็นชีวิตใหม่สำหรับทุกๆคนที่จะดำรงอยู่อย่างมีความสุขและเจริญงอกงาม จนสามารถที่จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เป็นผู้อิสระหลุดพ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านขออนุโมทนาเจริญพร